สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่เก้าสิบเอ็ดหมัดของเจ้าก็ทำได้แค่เกาให้ข้า นะนี่เจ้าฝึกฝนร่างกายด้วยงั้นหรือ การแสดงออกของเหมิงตงซิงกลายเป็นแข็งทื่อและเขาก็จ้องไปที่เจียงเฉินด้วยความหวาดกลัวอย่างนึกไม่ถึง ด้วยหมัดของเขาที่ชดออกไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้วิชาต่อสู้ออกไปแต่เขาก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถึงอย่างนั้น ไม่เพียงแต่หมัดของเขาจะไม่สามารถทำให้เจียงเฉินขยับได้แม้แต่น้อยแล้วแต่เขาจะถูกสะท้อนถอยหลังกลับมาหลายก้าวอีก แม้แต่หมัดของเขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อย ความรู้สึกแบบนี้มันราวกับว่าหมัดของเขาไม่ได้ชกไปที่คนแต่ชกไปยังหินที่แข็งเป็นอย่างมากแทน ร่างกายที่แข็งแกร่งเท่านั้นไม่ใช่สิ่งที่นักรบระดับรวมปราณจะมีได้ แม้แต่ยอดฝีมือระดับก่อกำเนิดบางคนก็ยังไม่อาจมีร่างกายที่พลังเท่านั้น เว้นเสียแต่ว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้ฝึกฝนร่างกายมาอย่างหนัก แต่ทว่าวิธีการฝึกฝนร่างกายนั้นได้ห่างหายไปจากทวีปเซินหวูมาเป็นเวลานานแล้ว เพราะไม่เพียงแต่วิชาของมันจะหาได้ยากเท่านั้นแต่วิธีการฝึกของมันยังยากลำบากอีกด้วย แต่เด็กคนนี้ เขาฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ยังไงกัน ใช่ข้าก็ฝึกร่างกายมาบ้าง เจียงเฉินมองไปที่เหมิงตงซิงด้วยรอยยิ้มเจ้ายังคิดจะสู้ต่อไหมข้ายังคงยืนยันคำเดิมตราบใดที่เจ้าทำให้ข้าขยับได้ก็ถือว่าข้าแพ้ ตอนนี้เจียงเฉินหวังว่าเหมิงตงซิงจะชกเขาอีกสักสองสามหมัด เหมิงตงซิงนั้นเป็นนักรบระดับรวมปราณ ยิ่งเหมิงตงซิงชกเขามากเท่าไหร่ค่าประสบการณ์ของวิชากายาคงกระพันที่เขาได้รับก็ยิ่งมากขึ้น อัตราการเพิ่มขึ้นของค่าประสบการณ์นี้รวดเร็วกว่าตอนที่เขาทุบตัวเองเสียอีก ถ้าเหมิงตงซิงทุบเขาอีกสักสองสามทีบางทีวิชากายาคงกระพันของเขาอาจจะทะลวงเข้าสู่ขั้นที่สามเลยก็เป็นได้ ข้าก็สงสัยเช่นกัน ประกาศว่าเจียงเฉินฝึกฝนร่างกายนี้เองไม่แปลกใจเลยว่าทำไมร่างกายของเขาถึงได้แข็งแกร่งนัก แต่ว่าวิธีฝึกฝนร่างกายที่มีอยู่ในทวีปเซินหวูนั้นหายสาบสูญไปนานแล้วไม่ใช่หรือ ดังนั้นเขาสามารถฝึกฝนร่างกายให้แข็งแกร่งเช่นนี้ได้ยังไง เมื่อได้ยินเจียงเฉินยอมรับด้วยตัวเองว่าฝึกฝนร่างกายมานักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วนต่างก็กลายเป็นประหลาดใจ พวกเขาไม่คิดเลยว่านอกจากเจียงเฉินจะมีพรสวรรค์ในการฝึกฝนการต่อสู้แล้ว เขายังสามารถฝึกฝนร่างกายได้อีกด้วย เหมิงตงซิงสูดหายใจเข้าลึกๆเขาจ้องไปที่เจียงเฉินอย่างไม่วางตาย่อมได้ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าร่างกายของเจ้าจะแข็งแกร่งได้แค่ไหน เมื่อเหมิงตงซิงพูดจบเขาก็ระเบิดพลังในร่างกายออกมาเกินขีดจำกัดทันที วิชาต่อสู้วงผิงขั้นสูงหมัดทวีทบ เหมิงตงซิงตะโกนออกมาและพลังที่รุนแรงก็ระเบิดออกมาจากกำปั้นของเขา หมัดที่รุนแรงนี้กลายเป็นร่างงูหลามขนาดยักษ์ย้ายปรากฏขึ้นในอากาศมันอ้าปากที่แดงเหมือนกับเลือดของมันและพุ่งไปที่เจียงเฉินทันที บูม หมัดของเหมิงตงซิงก็ประทะเข้ากับร่างกายของเจียงเฉินในพริบตา ในทันที แรงต้านที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าก็พวยพุ่งพุ่งออกมาจากกล้ามเนื้อของเจียงเฉิน ร่างกายของเหมิงตงซิงก็สั่นสะท้านและเขาก็กระเด็นตีลังกาถอยหลังไปถึงสามเมตรด้วยความอับอายใบหน้าของเขาซีดลงทันที นี่คือหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดของเจ้าแล้วหรือ ก็ไม่เห็นมีอะไร เจียงเฉินส่ายหัวและพูดอย่างเสียดสีหมัดของเจ้าไม่ต่างอะไรไปจากการเกาให้ข้าเลยสักนิด เจียงเฉินข้าไม่เชื่อหรอกว่าวันนี้ข้าจะไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองที่เย้ยหยันของเจียงเฉินการแสดงออกของเหมิงตงซิงก็กลายเป็นน่าเกลียดอย่างยิ่งในทันที ด้วยการสะบัดมือของเขาดาบยาวสองประกายที่ดูไม่ธรรมดาก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เหมิงตงซิงกำดาบยาวในมือของเขาแน่นขึ้นและในขณะที่เขากำลังจะโจมตีไปที่เจียงเฉินอย่างสุดแรง ตอนนี้เองเสียงที่เย็นเยียบก็ดังเข้ามาในหูของเขา เหมิงตงซิงหยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เจ้ายังทำให้ข้าอับอายไม่พออีกหรือไง สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่เก้าสิบสองข้าเบื่อที่จะอยู่คฤหาสน์ชั้นนอกแล้วข้าไปหาอะไรเล่นที่คฤหาสน์ชั้นในดีกว่า เสียงที่ดังขึ้นอย่างฉับพลันนี้ทำให้เหมิงตงซิงสะดุ้งเล็กน้อย เขามองไปที่ต้นตอของเสียงและก็เห็นพี่สาวของตัวเองเหมิงชิงซูเดินออกมาจากลานบ้าน พี่สาวท่านสบายดีไหม เหมิงตงซิงมองไปยังเหมิงชิงซูที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาและแววตาของความสุขก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา แล้วข้าต้องเป็นอะไรงั้นหรือ เหมิงชิงซูถอนหายใจออกมาอย่างเย็นชาตราบใดที่เจ้าไม่สร้างปัญหาให้ข้าก็คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับข้าหรอก พี่สาวข้าได้ยินพวกเขาพูดว่าท่านเป็นสาวใช้ของเจียงเฉินแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เหมิงตงซิงก็จ้องไปที่เจียงเฉินอย่างดุร้ายเขาใช้แผนการและกลอุบายบางอย่างเพื่อหลอกลวงท่านใช่หรือไม่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงข้าเหมิงตงซิงจะไม่มีวันปล่อยเขาไปแน่ นี่เป็นความตั้งใจของข้าเอง มันคือธุระของข้าและข้าก็ไม่ต้องการให้เจ้ามายุ่ง เหมิงชิงซูพูดอย่างเฉยเมยว่าในเมื่อเจ้าทะลวงเข้าสู่ระดับรวมปราณได้แล้ว เจ้าก็ควรไปที่อาคารหลิงหยุนและยื่นเรื่องขอเข้าเป็นศิษย์ชั้นในให้เร็วที่สุดซะไม่ฟะโชวิ่งมาที่นี่เพื่อสร้างความอับอายให้ข้า เหมิงตงซิงมองไปที่เหมิงชิงซูด้วยท่าทางที่เหลือเชื่อพี่สาวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมท่าน หยุด เหมิงชิงซูขัดจังหวะคำพูดของเหมิงตงซิงโดยตรง แล้วเธอก็ขมวดคิ้วเหมิงตงซิงเจ้าคงปีกกล้าขาแข็งแล้วสินะถึงได้ไม่เชื่อฟังข้าเช่นนี้ เจียงเฉินเจ้าอย่าได้คิดรังแกพี่สาวข้าเด็ดขาดเลยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวของข้าแล้วหลักก็แม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตข้าเหมิงตงซิงก็จะไม่ปล่อยเจ้าไปอย่างแน่นอน เมื่อเห็นความโกรธของเหมิงชิงซูเหมิงตงซิงก็มองไปที่เจียงเฉินอย่างดุร้ายอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็หันหลังจากไป เจียงเฉินขอบคุณเจ้ามาก หลังจากที่เหมิงตงซิงจากไปเหมิงชิงซูก็มองไปที่เจียงเฉินที่อยู่ข้างๆเธอด้วยดวงตางดงามที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ นี่เป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของเธอจริงๆ เอ ร่างกายไทหยินสิ้นหวังนั้นได้รบกวนเธอมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้วแต่เจียงเฉินก็ได้ช่วยแก้ไขมันอย่างง่ายดาย ตอนนี้คู่เจ้าเป็นสาวใช้ของข้าแล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ข้าจะช่วยเจ้า เจียงเฉินโบกมือจากนั้นก็ลูบคางและพูดว่าชีวิตในคฤหาสน์ชั้นนอกดูน่าจะเบื่อไปหน่อย ข้าเองก็ควรไปหาความสนุกที่คฤหาสน์ชั้นในบ้างดีไหม เจ้าสมควรเข้าไปที่คฤหาสน์ชั้นในจริงๆ เพราะเหล่าศิษย์ในคฤหาสน์ชั้นในนั้นไม่เพียงแต่จะมีทรัพยากรให้ฝึกฝนมากขึ้นเท่านั้นแต่พวกเขายังมีมรดกแท้จริงที่บรรพบุรุษของสถาบันฝึกต่อสู้หลิงหยุนทิ้งไว้ให้อีก ยกตัวอย่างเช่นที่คฤหาสน์ชั้นในของหลิงหยุนวู่ฟู่นั้นจะมีห้องโถงที่มีสัญลักษณ์รูปดาบอยู่ ห้องแห่งนี้มีไว้เพื่อให้นักเรียนของคฤหาสน์ชั้นในเข้าไปฝึกฝน มันสามารถเพิ่มความเข้าใจเกี่ยวกับเจตจำนงแห่งดาบได้ ที่สำคัญกว่านั้น งานหุ้ยหวู่ทั้งเก้าแห่งของอาณาจักรต้าเซียเองก็กำลังจะถูกจัดขึ้นในอีกไม่ช้า มีเพียงแต่เจ้าต้องเป็นนักเรียนชั้นในเท่านั้น เจ้าจึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมงานหุ้ยหวู่ระหว่างเมืองทั้งเก้าได้ และผู้ที่โดดเด่นที่สุดในงานหุ้ยหวู่นี้เท่านั้นที่จะสามารถเข้าไปเป็นนักเรียนของสถาบันวิชาต่อสู้หยานหวงซึ่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งอาณาจักรต้าเซียได้ถึงตอนนั้นเราจะได้เข้าสู่โลกกว้างอย่างแท้จริง ตอนนี้เองเหมิงชิงซูที่อยู่ข้างๆเจียงเฉินก็พูดขึ้น โอ้ เจียงเฉินเริ่มสนใจในทันทีถ้าเป็นเช่นนั้นข้าก็คงต้องไปที่หอหลิงหยุนและยื่นเรื่องเป็นนักเรียนชั้นในเสียแล้ว หลังจากที่เจียงเฉินพูดจบ เขาและเหมิงชิงซูก็เดินไปที่หอหลิงหยุนของหลิงหยุนวู่ฟู่ ในหลิงยูระวู่ฟู่นั้นหากนักเรียนจากคฤหาสน์นอกสามารถทะลวงเข้าสู่ระดับรวมปราณได้พวกเขาก็จะถูกเลื่อนไปเป็นนักเรียนชั้นในซึ่งเป็นการประเมินที่ค่อนข้างง่าย เมื่อเจียงเฉินและเหมิงชิงซูมาถึงหอหลิงหยุนพวกเขาก็เห็นคนจำนวนมากกำลังล้อมสถานที่แห่งนี้อยู่ รวมถึงน้องชายของเหมิงชิงซูเหมิงตงซิงเองก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน เจียงเฉินดูเหมือนว่าเจ้าเองคิดจะเข้าไปยังคฤหาสน์ชั้นในเหมือนกันสินะ เมื่อเห็นเจียงเฉินเดินมาพร้อมกับพี่สาวของเขาเหมิงตงซิงก็อดไม่ได้ที่จะพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชา ใช่ เจียงเฉินก็ทำเพียงแค่ตอบและยิ้มจางๆคฤหาสน์ชั้นนอกนั้นน่าเบื่อเกินไป ดังนั้นข้าว่าจะไปหาอะไรเล่นที่คฤหาสน์ชั้นในดูสักหน่อย ทันทีที่เจียงเฉินพูดเช่นนี้สายตานับไม่ถ้วนรอบตัวเขาก็ล้วนจ้องมองมาที่เขา สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่เก้าสิบสามด้านบนสุดของรายชื่ออันดับหอหลิงหยุนต้องไม่ใช่ใครนอกข้า เด็กคนนี้เป็นใครกันทำไมถึงได้โอ้อวดนัก เขาคิดว่าคฤหาสน์ชั้นในเป็นอะไร คิดว่าจะเข้าก็เข้าได้หรือไง พี่ชายเจ้าไปอยู่ไหนมาเจ้าไม่รู้หรือว่าเขาเป็นใครเขาคือเจียงเฉิน ชายที่โด่งดังที่สุดในหลิงหยุนวู่ฟู่ในช่วงเวลานี้เลยนะ ฮะเป็นเขาเองหรือไม่แปลกใจเลยทำไมถึงได้มั่นใจขนาดนั้น เมื่อทุกคนมองไปที่เจียงและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ดวงตาของเจียงเฉินก็จ้องไปที่แท่นศิลาสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหอหลิงหยุน บนศิลาสีน้ำเงินนี้เจียงเฉินยังเห็นชื่อที่แน่นหนาเกือบร้อยชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชื่อสามชื่อด้านบนสุดของศาลามีตัวอักษรที่ส่องประกายเบาๆและแวววาวออกมามันดูเปล่งประกายเป็นพิเศษ นั่นคืออะไรรายชื่อที่อยู่บนศิลานั้นคืออะไรหรือ นี่คืออันดับรายชื่อของนักเรียนหลิงหยุนวู่ฟู่ที่ไต่อันดับในหอคอย หอคอยหลิงหยุนนั้นมีอยู่ด้วยกันสิบชั้นสัญลักษณ์ประจำตัวสำหรับนักเรียนคฤหาสน์ชั้นในนั้นจะอยู่ที่ชั้นสิบตราบใดที่เจ้าผ่านไปถึงชั้นสิบได้เจ้าก็สามารถเป็นนักเรียนชั้นในได้ อย่างไรก็ตามหอคอยหลิงหยุนนี้ก็สามารถสะท้อนศักยภาพของผู้ไต่หอคอยได้ในระดับหนึ่ง ยิ่งใช้เวลาในการพิชิตหอคอยน้อยเท่าใด ก็แปลว่ายิ่งมีศักยภาพมากเท่านั้น อาจกล่าวได้ว่าคนที่มีรายชื่ออยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกนั้นคือเหล็กกล้าพวกเขาเป็นอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดเท่าที่หลิงหยุนวู่ฟู่เคยมีมา ก่อนที่เหมิงชิงซูจะพูดจบเสียงของเหมิงตงซิงก็ดังขึ้น อันดับนี้น่าสนใจดีแฮะ เจียงเฉินเองก็ถามด้วยความสนใจข้าอยากรู้ว่าชือซิงชือใช้เวลาเท่าไหร่กันในการพิชิตหอคอยนี้เขาถึงได้มีชื่ออยู่อันดับบนสุดของศิลา ชือซิงชือนั้นเป็นอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ของหลิงหยุนวู่ฟู่เมื่อสามสิบปีก่อนว่ากันว่าเขาสามารถพิชิตหอคอยหลองหยุนได้ในเวลาไม่ถึงสิบนาที และตลอดสามสิบปีที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีใครเลยที่ลบล้างสถิติของเขาได้ เจียงเฉินเจ้าไม่ต้องคิดจะไปเทียบกับชือซิงชือหรอก เจ้าควรถามตัวเองดีกว่าว่าจะมีชื่อปรากฏอยู่บนศิลาหรือไม่ เหมิงตงซิงเยาะเย้ยอย่างเหยียดหยาม ดูสิน่าหลี่เซิงเจียนักเรียนทองอันดับสองเขาออกมาจากหอหลิงหยุนแล้ว ว้าว เหรียญในมือของเขาสมควรเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของนักเรียนชั้นในสินะ ใช่ข้าไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้ ตอนนี้เองนักเรียนนับไม่ถ้วนรอบๆหอหลิงหยุนก็มองไปที่หลี่เซิงเจียที่เดินออกมาทุกคนต่างก็แสดงออกอย่างอิจฉา เหมิงตงซิงที่เห็นว่าหลี่เซิงเจียที่อยู่ใต้เขามาตลอดประสบความสำเร็จในการพิชิตหอคอยเขาก็ไม่อาจนิ่งนอนใจได้อีกต่อไป เขาเดินตรงไปยังทางเข้าของหอคอยหลิงหยุนทันที ประมาณสิบห้านาทีต่อมาเหมิงตงซิงก็เดินออกมาจากหอคอยหลิงหยุนพร้อมกับสัญลักษณ์ประจำตัวของนักเรียนคฤหาสน์ชั้นใน ฮึม ตอนนี้เองคลื่นพลังก็ผันผวนออกมาจากบนแผ่นศิลาที่อยู่ข้างๆหอหลิงหยุน ชื่อที่ตระการตาก็ถูกร่างขึ้นทันทีที่ด้านล่างของศิลาอันดับ ห้าห้า เจ้าเห็นไหมข้าสามารถทิ้งชื่อไว้บนศิลาอันดับของหอหลิงหยุนได้ด้วย เมื่อเห็นชื่อของเขาปรากฏขึ้นบนศิลาเหมิงตงซิงก็เหลือบมองไปที่เจียงเฉินและอดไม่ได้ที่จะยิ้มด้วยความพอใจ เจียงเฉินก็ทำเพียงขดริมฝีปากของเขาไม่ใช่ว่าชื่อนั้นอยู่เกือบท้ายสุดของศิลาหรอกหรือมันมีอะไรให้น่าพูดถึงกัน ฮึมเจ้าช่างน่าขำนัก เหมิงตงซิงเยาะเย้ยและพูดว่าข้าจะดูสิว่าเจ้าจะสามารถทิ้งชื่อไว้บนศิลาอันดับของหอหลิงหยุนได้หรือไม่ การทิ้งชื่อไว้บนศิลาจันเอดับของหอหลิงหยุนก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องยากอะไรนี่ ไหนๆข้าก็มาหาอะไรเล่นแล้วสงสัยคงต้องเล่นใหญ่เสียหน่อย เจียงเฉินเหลือบมองไปที่เหมิงตงซิงเบาๆและเสียงของเขาก็ดังก้องเข้าไปในหูของทุกคนทันที วันนี้ข้าจะทำลายสถิติที่ฉือซิงชือทำไว้เอง จากนี้ไปหอหลิงหยุนแห่งนี้จะมีชื่อข้าอยู่บนอันดับสูงสุด สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่เก้าสิบสี่สถิตินี้ช่างทำลายง่ายนัก เงียบสงัด เสียงที่ดังก้องของเจียงเฉินก่อให้เกิดความเงียบขึ้นรอบๆตัวทันที ทุกคนราวกับหายไปในอากาศชั่วขณะจากอาการตกตะลึง และเมื่อพวกเขามองไปที่เจียงเฉินอีกครั้งพวกเขาทั้งหมดแสดงออกมาอย่างเยาะเย้ย ข้าหูฝาดไปหรือเปล่าไม่ไม่ข้าว่าข้าได้ยินถูกแล้วเจียงเฉินพูดจริงๆว่าจะทำลายสถิติที่ฉือชิงซือทำไว้ ฉือชิงซือเป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในหลิงหยุนวู่ฟู่ของเรามาหลายปีแล้ว ดังนั้นสถิติของเขาจะถูกทำลายได้อย่างไร อย่าว่าแต่การทำลายสถิติของฉือชิงซือเลยแค่เข้าบุกผ่านสิบชั้นแรกไปได้ข้าก็จะคุกเข่าและเรียกเขาว่าพ่อแล้ว ฮ่าฮ่า เจียงเฉินเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฟ้าสูงสุดแผ่นดินต่ำเพียงแต่แต่กลับคิดจะทำลายสถิติของฉือชิงซือเนี่ยนะ เหมิงตงซิงเองก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างดูถูก แม้ว่าเขาจะยอมรับว่าพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้ของเจียงเฉินจะดีและแข็งแกร่งกว่าเขา แต่มันก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้น แม้ว่าเขาจะถูกฆ่าตายเขาก็ไม่มีทางเชื่อแน่นอนว่าชายคนนี้จะมีพรสวรรค์มากกว่าอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของหลิงหยุนวู่ฟู่ จะทำลายมันได้หรือเปล่าได้ลองเดี๋ยวก็รู้เอง เจียงเฉินยิ้มจางๆและเดินไปที่ทางเข้าของหอคอยหลิงหยุนทันที พี่สาวผู้ชายคนนี้ช่างหยิ่งผยองนักข้าไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไมท่านถึงได้คิดจะติดตามเขา เมื่อมองไปยังแผ่นหลังของเจียงเฉินที่เดินเข้าไปในหอคอยเหมิงตงซิงก็อดไม่ได้ที่จะพูดกับเหมิงชิงซูท่านคิดว่า หยุดข้าก็บอกไปแล้วไงว่าเรื่องของข้าเจ้าไม่ทำเป็นต้องมายุ่ง ข้าขอเตือนเจ้าอีกครั้งนะ มันจะเป็นการดีที่สุดหากเจ้าไม่ไปยั่วยุเขาอีกในอนาคตเขาไม่ใช่ตัวตนที่เจ้าจะแตะต้องได้ ถ้าเจ้าทำให้เขาขุ่นเคืองขึ้นมาจริงๆแม้แต่ข้าก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้ เหมิงชิงซูขัดจังหวะคำพูดของเหมิงตงซิงโดยตรงและพูดอย่างเย็นชาแม้ว่าเขาจะดูบ้าๆบอๆแต่เขาก็ไม่เคยพูดอะไรที่เกินตัว ในเมื่อเขาพูดว่าจะทำลายสถิติของหอคอยหลิงหยุนแล้ว เขาก็ต้องทำได้อย่างแน่นอน พี่สาวท่านต้องบ้าไปแล้วแล้ว ชือชิงซือเป็นตำนานของหลิงหยุนวู่ฟู่ท่านเชื่อจริงๆหรอว่าเจ้าเด็กนั่นจะทำลายสถิติของชือชิงซือได้ เหมิงตงซิงตกตะลึงไปครู่หนึ่งและทันใดนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยต่อด้วยความรังเกียจ พี่สาวท่านไม่ได้บ้าไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้เอง ชือชิงซือเป็นตำนานของหลิงหยุนวู่ฟู่ก็จริง แต่สำหรับข้าตำนานก็เป็นแค่นั้น หลังจากได้ฟังเจ้าพูดถึงชือชิงซืออย่างขยันขันแข็งเช่นนั้นข้าก็คิดว่าการทำลายสถิติจะเป็นเรื่องยากเสียอีก แต่ใครจะไปคิดล่ะว่ามันจะง่ายดายเช่นนี้ สถิติบนศิลาหอหลิงหยุนช่างทำลายได้ง่ายนัก ขณะที่เสียงเยาะเย้ยของเหมิงตงซิงหายไปเสียงที่ดูแผ่วเบาก็ดังขึ้นในหูของเขา เสียงแผ่วเบาอย่างฉับพลันนี้ทำให้สีหน้าของเหมิงตงชิงเปลี่ยนไปทันที ทันใดนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและเห็นเจียงเดินออกจากหอคอยหลิงหยุนพร้อมกับสัญลักษณ์ประจำตัวของนักเรียนชั้นใน ฉากแปลกๆนี้ทำให้เหมิงตงชิงที่ยืนอยู่กลายเป็นหวาดกลัวทันทีและเขาก็ทำราวกับว่าเห็นผีตอนกลางวัน หลังจากที่เจียงเฉินเข้าไปในหอคอยหลิงหยุนเขาก็คุยกับพี่สาวของตัวเองไปครู่เดียวเท่านั้น ซึ่งรวมแล้วไม่ถึงห้านาทีแน่นอน แต่ในช่วงเวลาสั้นๆนี้เจียงเฉินก็ได้เดินออกมาจากหอคอยหลิงหยุนแล้วพร้อมกับสัญลักษณ์ประจำตัวของนักเรียนชั้นใน เจ้าต้องรู้ก่อนว่าแม้กระทั่งฉือชิงซือในตอนนั้นเวลาทั้งหมดที่เขาทำได้ก็นานถึงเก้านาที นี่ไม่ได้หมายความว่าเจียงเฉิน ไม่เพียงแต่ทำลายสถิติของฉือชิงซือเท่านั้น อีกทั้งยังทำเวลาได้เร็วกว่าเขาเกือบจะเท่าตัวอีกด้วย ในตอนนี้เอง เหมิงตงซิงที่จ้องมองไปยังเจียงเฉินก็ราวกับว่าเขาได้พบเจอกับเรื่องสยดสยองที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ปีศาจ ความสามารถของชายคนนี้มันบ้าเกินไปแล้ว สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายโนหนึ่ง ตอนที่เก้าสิบห้ามองรอยกระบี่และตระหนักถึงเจตจำนงแห่งกระบี่ ด้วยฉากที่น่าเหลือเชื่อนี้ไม่เพียงแต่เหมิงตงซิงเท่านั้นที่ตกตะลึงถึงขีดสุด นักเรียนที่มองดูอยู่เองก็ต่างพากันตกใจจนตาแทบถลน ห้านาที ด้วยเวลาไม่ถึงห้านาทีชายผู้นี้กลับพิชิตหอคอยหลิงหยุนได้แล้ว นี่เป็นการทำลายสถิติอย่างแท้จริงมันคือการบดขยี้สถิติของชือชิงซือที่สร้างขึ้นในปีนั้นอย่างสมบูรณ์ บ้าไปแล้ว สามารถผ่านพิชิตหอคอยหลิงหยุนได้ในเวลาไม่เกินห้านาที ชายคนนั้นทำได้ยังไงกัน ข้าตาฝาดไปแล้วแน่ๆนี่มัน นี่มันเรื่องโกหก ต้องมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับหอคอยหลิงหยุนแน่นอนไม่เช่นหอคอยหลิงหยุนจะไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองเช่นนี้ได้ยังไง ทุกคนกลับมามีสติอีกครั้งพวกเขามองไปที่เจียงเฉินด้วยท่าทางไม่เชื่อ แต่ในตอนนี้เองหอคอบหลิงหยุนที่นิ่งสงบอยู่ก็สั่นสะท้านในทันที แสงระยิบระยับที่ผิดปกติก็พุ่งวุงขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือคฤหาสน์หลิงหยุน ทันทีชื่อสีทองของเจียงเฉินก็ปรากฏขึ้นที่ด้านบนสุดของศิลาจัดอันดับของหอคอยหลิงหยุน ชื่อของเขาเบียดชื่อของชือชิงซือที่แต่เดิมอยู่อันดับแรกให้ล่วงหล่นมาหนึ่งขั้นจนอยู่ในอันดับสอง สิ่งที่เศร้าที่สุดคือเหมิงตงชิง เขาที่เพิ่งมีชื่ออยู่บนศิลาจัดอันดับได้ไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ถูกชื่อของเจียงเฉินผลักตกไป ถูกทำลายแล้ว นี่เป็นเรื่องจริง ชือชิงซือชื่อที่ถูกบันทึกอยู่อันดับแรกของหอคอยหลิงหยุนถูกเจียงเฉินก้าวข้ามอย่างสมบูรณ์ เมื่อมองไปที่คำว่าเจียงเฉินที่แปะอยู่บนอันดับสูงสุดของรายชื่อ ดวงตาของทุกคนก็เบิกกว้างอย่างเหลือเชื่อและก็ต้องใช้เวลาอยู่นานกว่าพวกเขาจะฟื้นจากความตกใจ อย่างไรก็ตาม เจียงเฉินไม่สนใจเรื่องทั้งหมดนี้เลย หลังจากที่เขาได้รับตราสัญลักษณ์ของนักเรียนชั้นในมาแล้วเขาก็ออกจากหอหลิงหยุนท่ามกลางสายตาตกตะลึงและเหลือเชื่อของผู้คน เขากลับไปที่บ้านของนักเรียนระดับทอง เจียงเฉินใช้เวลาทำความสะอาดที่แห่งนี้เวลาสั้นๆจากนั้นก็พาเหมิงชิงซูพร้อมกับสัตว์อสูรเพลิงเข้าไปในคฤหาสน์ชั้นในของหลิงหยุนวู่ฟู่ หลังจากได้รับชุดเครื่องแบบของนักเรียนวังชั้นในแล้วเจียงเฉินก็แทบรอไม่ไหวที่จะให้เหมิงชิงซูพาเข้าไปดูหอคอยสัญลักษณ์กระบี่หลังจากที่เข้ามาในวังชั้นใน หอคอยสัญลักษณ์กระบี่เป็นหนึ่งในอาคารหลักของวังชั้นในของหลิงหยุนวู่ฟู่ ว่ากันว่าในหอคอยสัญลักษณ์กระบี่นั้นมีรอยกระบี่ที่บรรพบุรุษของหลิงหยุนวู่ฟู่ทิ้งไว้สามรอย ในรอยกระบี่ทั้งสามนี้แต่ละอันล้วนแต่เต็มไปด้วยเจตจำนงแห่งกระบี่ของท่านบรรพบุรุษคนนั้น เจตจำนงคือแก่นแท้และความหมายที่แท้จริงของวิชาต่อสู้ผู้ที่ตระหนักถึงมันได้จะเป็นผู้ที่แตกฉานในวิชานั้นอย่างแท้จริง แต่เพียงว่า แก่นแท้และความหมายที่แท้จริงของวิชานั้นล้วนแต่ยากจะเข้าใจแม้แต่ในประวัติศาสตร์หลายร้อยปีของหลิงหยุนวู่ฟู่ก็มีอัจฉริยะเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของวิชาต่อสู้ ความหมายที่แท้จริงของวิชาต่อสู้นั้นคือเจตจำนงที่ทรงพลังอย่างมาก เมื่อนักรบคนหนึ่งสามารถเข้าถึงมันได้เขาก็จะกลายเป็นตัวตนที่ไร้เทียมทานท่ามกลางผู้คนที่มีระดับการบ่มเพาะเดียวกัน และต่อให้มีระดับการบ่มเพาะที่เหนือกว่าก็ยังเป็นการยากที่จะฆ่าศัตรูเช่นนี้ได้ สิบนาทีต่อมาเหมิงชิงซูก็พาเจียงเฉินมาถึงประตูของหอคอยสัญลักษณ์กระบี่ ในหลิงหยุนวู่ฟู่ตราบใดที่เป็นนักเรียนในวังชั้นในพวกเขาก็มีสิทธิ์มาที่หอคอยสัญลักษณ์กระบี่เพื่อทำความเข้าใจเจตจำนงกระบี่ เจ้าเพียงแค่จ่ายคะแนนนักเรียน หนึ่งหมื่น คะแนนเท่านั้นก็สามารถเข้าสู่หอคอยสัญลักษณ์กระบี่ได้แล้ว โดยทั่วไปแล้วนอกเหนือจากอัจฉริยะในรายชื่ออันดับหลิงหยุนแล้วมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เต็มใจใช้คะแนนนักเรียน หนึ่งหมื่น คะแนนเพื่อทำความเข้าใจเจตจำนงนี้ หลังจากที่เหมิงชิงซูได้จ่ายได้จ่ายคะแนนนักเรียนสิบ ศูนย์ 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 คะแนนให้กับเจียงเฉินแล้วเขาก็เดินเข้าไปในหอคอยสัญลักษณ์กระบี่ หอคอยสัญลักษณ์กระบี่นั้นมีขนาดไม่ใหญ่มากนักนอกจากห้องสี่เหลี่ยมที่ถูกสร้างขึ้นจากหินแล้วก็ไม่มีอะไรอื่นอีกเลย เจียงเฉินสังเกตไปที่กำแพงหินและก็พบกับรอยกระบี่สามอันบนหิน ทุกร่องรอยนั้นดูเฉียบคมอย่างมากราวกับว่าร่องรอยเหล่านั้นเกิดจากอาวุธที่คมกริบ ติ้ง ท่านสังเกตสัญลักษณ์กระบี่บนแผ่นหินได้รับค่าประสบการณ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ ติ้ง คุณประสบความสำเร็จในการเข้าถึงเจตจำนงแห่งกระบี่